มองดูหน้ากันมีปากอันเดียวคุยกันทั้งวันก็อยากใกล้ชิดกันมากกว่านี้ มือเรามีสองมือจะกอดมือถือทำไมทั้งวันถ้าอยากแสดงเป็นคนรักกันก็มากอดฉันเบาๆสักที กอดอยากจะกอดอยากจะกอดไหมนะ กอดจะได้กอดจะได้กอดไหมนะ กอดกันนะตามธรรมเนียมคนที่รักเขาก็มากอดกอดกันไป ก็กอดกันนะดียังไงจะได้รู้ถ้าไม่รู้จะได้เข้าใจ
อ้าวคราวนี้ไปดูจริงๆแล้วนะพี่อย่าเพิ่งกินอะไรนะ
ครับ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 
ห้ามหยิบอะไรนะ
ไม่หยิบไม่หยิบไม่หยิบ
อ่ะไปชมไปชม โอ้โห
จันดารา ต้องมีน้ำแข็งสักกักนึงมาถู อ๋อนี่นั่งดูทีวีครับ
นั่งดูโทรทัศน์ช่องอุ้ยช่องเจ็ดด้วยนะเนี่ยช่องเจ็ดนี่ในครัว
นี่ในครัวครับ ครับ
นี่ในครัวพี่ bird
นี่ที่ bird ใส่สโลงไงครับ
ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีอะไรนี่ผลไม้เห็นไหม
อ๋อเหรอพี่ อยู่บ้านใส่สโลงใช่
ผลไม้
โอ้ผลไม้
ก็ นี่ก็นี่ผลไม้
เป็นลิงเป็นข้างกิน
ก็นี่ก็ผลไม้อีก
พี่ต้องบังคับตัวเองเรื่องอาหารด้วย
ที่สาวที่แม่ฝาก
ถูกต้องครับต้อง
แต่นี่ที่ชอบที่สุดต้องมีติดบ้านไว้เลยก็คือนี่
อะไรพี่
น้ำขิงเต้าหวย
เต้าหวย
เต้าหวยอ่ะเต้าหวย
ชอบมาก
อืม
อ่ามีติมด้วย เอากินไหมลูก
เออใส่สโลงจริงๆฮะ เออดีนะพี่
นี่แล้วเราก็ให้นี่ใช่ไหม
เรากินไม่ได้เราก็ให้เด็กกินเราจิ้มลงไปนั้นเลย
ทำอะไรอ่ะพี่อ๋อกินไอไอศครีม
ให้หลานให้ลูกให้ลูกน้อง
กินไหมกินฮะกิน
ให้ให้จินนี่อ่ะฮะ
ลูกลูกลูกของ
อ๋อให้ลูกหลานให้หลาน
แล้วนี่ก็ไม่ได้ซื้อเองนะ
ให้หลาน แฟนเพลงเอาไปให้
อ๋อนี่ก็ แฟนเพลงไปให้ ดีเหมือนกันนะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวนี่ทำเองนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวทำเอง
อ่าอันนี้แม่บ้านทำครับ
อืม เนี่ยจินนี่
รับเขาให้รับรับรับ
น่ารักมาก จินนี่นะครับ
ถ่ายตรงไหนเรากินนี่แอบถ่ายตรงไหน
นี่นะฮะมาเข้าให้ นี่จินนี่จินนี่นี่เบื้องหลัง
เฮ้ย
อะไรพี่ อะไร เป็นไรอ่ะ เนี่ยเบื้องหลังที่เราสามารถเข้าไปถ่ายได้นะผมต้องไปเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวพี่ bird ไปบอกว่าเนี่ยรับเพิ่มอีกชามไหมครับอะไรเงี้ยไปยืน
ไปได้
อะไรพี่อะไรมันโผล่ได้ไง คือเรื่องของเรื่องคือที่ที่พี่ bird ค้างคือตอนไปถ่ายอ่ะ คนอื่นเขาแอบถ่ายมาให้จริงๆ
ใช่เป็นทีมนะครับ
ผมไม่ผมไปถ่ายเมื่อวานก่อนนี่เอง ไปไปแอบเข้าบ้านจะถ่ายจากโต๊ะมาเท่านั้นเองนะฮะก็ให้ดูไว้ว่าเป็นอย่างนี้
แอบเข้าบ้านไปแล้วอืมตีท้ายครัวเรา